นะครับ ลุงยาต้องกราบกราบขอบพระคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับ <laughs> กราบขอบคุณแม่แม่ให้แม่นมากเลยนะครับก็คือลุงยาไปขอ ขอพรจากแม่ฮันนี่นะครับขอให้อ่า แม่ฮันนี่ให้โชคให้ลาภลุงยาสามงวดนะครับ ได้เลขหก
สอง สองท่านผู้ชม
สำหรับที่เลือกได้นะจ๊ะ ชอบตัวไหนคะ ฮัลโหลลุง บอกให้น้ำหนึ่งตากผ้าด้วยยายปั่นแห้งให้มันน่ะอย่างนั้นน่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม เลขที่ออกวันนี้นะครับ <laughs> ไทเกอร์ไทเกอร์ เลขที่ออกห้าสามศูนย์ เดี๋ยวลุงยาใช้กล้องหน้าดีกว่านะครับไม่เห็นนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง ครับท่านผู้ชม อ่าสิบหก สิบหกกรกฎาคมนะครับออกห้าสามศูนย์หกสองนะครับท่านผู้ชม ลุงยามีหกสองนะครับ กราบขอบพระคุณ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับศาลที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ลุงยา อ่าลุงยาไปกราบแม่ฮันนี่เมื่อวันที่แปด อ่าแปดกรกฎาคมนะครับอ่าลุงยาก็ล้วงล้วงไหแม่ฮันนี่ก็ได้เลขหกนะครับแล้วก็ได้เลขสองนะครับหวยก็ออกหกสองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลังจากนั้นลุงยาก็วิ่งรถไปที่ศาล หลักกิโลหลักกิโลที่จังหวัดสุรินทร์ประมาณร้อยกิโลนะครับก็ไปล้วงล้วงล้วงไหที่หลักกิโล ตาเซยามี ตาจัน ลุงยาล้วงได้เลขสองเลขแรกนะครับแล้วก็อีกเลขหนึ่งล้วงได้เลขเก้า ลุงยาก็แปลกใจว่าเลขเก้าลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาก็แสดงว่า <laughs> เก้าก็คือเป็นเลขหกนั่นเองนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นลุงยาต้องกราบขอบพระคุณ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับก็คือ จุดแรกเลยที่ลุงยาไปขอกับแม่นะครับก็ได้หกสองตรงๆแล้วก็ลุงยาก็ซื้อเลขที่ศาล ศาลแม่ฮันนี่เลข ในคลิป ในคลิปก็เป็น สามเก้าหกสองนะครับสามใบ เดี๋ยวมีทั้งหมด มีทั้งหมดกี่ใบ นะครับ ก็ มีเลขมีอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับหกสอง นะครับกี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกสอง อ่าเก้าสองไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม เก้าสองไม่ใช่ นะครับหกสอง อ่าได้ได้หกใบนะครับท่านผู้ชมนั่นนะครับ แล้วก็จะมีใน อ่า อ่าในแอปเป๋าตังอีกนะครับหกสองนะครับ เอ่อก็จะกราบขอบพระคุณแม่ฮันนี่นะครับแล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ดูคลิป อ่าไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีใน TikTok ก็ดีนะครับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน อ่าใน TikTok มีมียอดดูประมาณหก หกพัน หกพันนะครับสำหรับศาลพันแม่ฮันนี่ส่วน ที่สา หลักกิโลตะเซเยมียจันก็มียอดดูประมาณล้านล้านฝ่านะครับก็คือหนึ่งเมกนั่นเอง นะครับ ลุงยาต้องกราบกราบขอบพระคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับ <laughs> กราบขอบคุณแม่แม่ให้แม่นมากเลยนะครับก็คือลุงยาไปขอ ขอพรจากแม่ฮันนี่นะครับขอให้อ่า แม่ฮันนี่ให้โชคให้ลาภลุงยาสามงวดนะครับอันนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวลุงยาคลี่คลี่ให้ชัดๆก่อนนะครับ <laughs> ดีใจแล้วครับ <laughs> ดีใจมากดีใจมากไม่เคยถูกตรงๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือปกติลุงยาจะไม่หยิบสามเลขไม่ค่อยหยิบสามเลขนะครับเพราะว่า เอ่อทำให้เราซื้อ เอ่อแล้วก็พะวงหลายสามเลขก็คือใช้เงินเยอะปกติลุงยาเวลาขอหวยก็จะขอแค่สองเลขนะครับท่านผู้ชม นะครับและครั้งนี้ลุงยาก็หยิบได้หกสองนะครับที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ อ่าก็ได้ลอตเตอรี่มาหกใบแล้วก็ในแอปในแอปเป๋าตังก็ได้อีกนะครับอ่ากี่ใบขออุบไว้นะครับ เอ่อลุงยา แรกเริ่มเดิมทีลุงยาอธิษฐานนะครับหลังจากลุงยาดูอ่าคลิป อ่าไม่ไม่เคยดูไม่เคยดูเพลงเลยแต่ลุงยาวันนั้น อ่าตอนที่อ่าอีล่าอีล่าองอิงนะครับหยิบหยิบลูกบอลที่ศาลแม่ฮันนี่ลุงยาก็อธิษฐานวันนั้นเลยนะครับ ก็คือ อธิษฐานขอให้แม่ฮันนี่ช่วยให้ ช่อง YouTube ลุงยามียอดติดตามหมื่นกว่าตอนนั้นช่องติดตามลุงยายอดติดตามลุงยาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับก็ประมาณ เดือนครึ่งถึงสองเดือนตอนนี้ยอดติดตามหมื่นกว่านะครับ ลุงยาอธิษฐานกับแม่ฮันนี่เลยครับวันนั้นที่ลุงยาเห็นตอนอีล่าอุ๋งอิงไปหยิบหยิบเลขห้าสองสองห้านะครับ วันนั้นน่าจะเป็นห้างวด น่าจะเป็นงวดที่สามแล้วนะครับ งวดที่สามหรืองวดที่สองเนี่ยที่หยิบได้หกสองห้า หกสองห้านะครับงวดนั้นอ่าแล้วลุงยาก็ อ่ามาเล่น TikTok เปิด TikTok ช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวลุงยาใช้กล้องหน้าก่อนนะครับ อันนี้เห็นแล้วนะครับหกสองนะครับหกสอง นะครับเห็นชัดแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงยาใช้กล้องหน้านิดนึง ครับท่านผู้ชม นะครับ ลุงยาจึงหลังจากลุงยาอธิษฐานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับก็คือ อยอด ได้ยอดอติดตามใน YouTube ขึ้นมาหมื่นกว่านะครับก็ กราบขอบพระคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับที่ ช่วยเกื้อหนุนลุงยาช่อง ช่อง YouTube น้อยๆแล้วก็ไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยนะครับ ก็ หวังหวังพึ่งแม่ฮันนี่นะครับก็เลย วันที่แปดเมื่อวันที่แปดลุงยาจึงไปกราบแม่ฮันนี่ ขอขอโชคขอลาภแม่ฮันนี่สามงวดนะครับเพื่อ ให้ตัวเองมีช่องช่องของลุงยามีชื่อชื่อเสียงขึ้นมาอันนี้เป็นงวดแรกก็คือได้หกสองตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม เอ่อถ้าท่านผู้ชมถูกถูกเลขในใน TikTok ใน TikTok ลุงยานานาจิตตังนะครับ ก็ เอ่อไม่ต้องโอนตังมาหรือก็ไม่ไม่ต้อง <laughs> ใดๆทั้งสิ้นก็คือ อ่าไปที่วัดนะครับซื้อสังฆทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับถูกมากถูกน้อยแล้วแต่ยี่สิบบาทร้อยบาทนะครับ อุทิศเจาะจงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานโดยตรงเลยนะครับหรือไปใครตั้งใจจะไปกราบท่านก็ไปกราบท่านเลยนะครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ เอ่อประมาณวันที่ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบหก ประมาณนั้นว่ามาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับลุงยาจะไปกราบ อ่ากราบแม่ฮันนี่แล้วก็จะไปรำรำแก้รำถวายแม่ฮันนี่นะครับแล้วก็ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลุงยาจะไปถวายสังฆทานให้แม่ฮันนี่ด้วยเลยนะครับที่ วัดใกล้ๆวัดใกล้ๆก่อนนะครับแล้วก็ ประมาณวันที่ยี่สิบหกประมาณนี้นะครับลุงยาก็จะไป รำแก้บนไปไหว้แม่ฮันนี่แล้วก็ ขอโชคขอลาภแม่ฮันนี่งวดที่สองนะครับท่านผู้ชม นะครับ เอ่อฝาก เอ่อกดติดตามช่องลุงยานานาจิตตังใน YouTube นะครับ รายได้ยังไม่มี <laughs> ยอดดูน้อยมากนะครับ จึง เออขอกราบขอบารมีแม่ฮันนี่ ขอให้โชคให้ลาภให้ลุงยาถูกหวย สามงวดตรงๆด้วยเถิดเจ้าพระคุณ ขอให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูช่องลุงยานานาจิตตังไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ก็ดี ใน YouTube ก็ดีใน Face ก็ดีนะครับชื่อเดียวนะครับลุงยานานาจิตตังนะครับ อขอให้เฮงเฮงรวยรวย โชคดีโชคดีนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ไปแล้วนะครับ